ผู้หญิงตัวเล็กๆแบบนี้กับเคาน์เตอร์เล็กๆแบบนี้บอกเลยว่านั่งทำงานครบมากๆวันนี้นำเคาน์เตอร์แบบเดียวกันมาวางถึงสองตัวมันต้องมีเหตุผลสินะไปฟังกันค่ะ เหตุผลง่ายๆเลยค่ะที่มีเคาน์เตอร์แบบเดียวกันวางถึงสองตัวนะคะเคาน์เตอร์ทั้งสองตัวยาวอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนแน่นอนค่ะว่าถ้าเกิดว่ามองลงไปที่พื้นนะคะเราเห็นกระเบื้องนะคะก็แค่แผ่นกระเบื้องสองแผ่นวางติดกันเท่านั้นเองใช้พื้นที่ไม่เยอะแต่เมื่อสักครู่ที่ยิ้มนั่งอยู่จะเห็นได้เลยค่ะว่ามีพื้นที่ในการทำงานเขาเรียกว่าสมส่วนพอดีพอดีสำหรับเจ้าหน้าที่หนึ่งท่านนั่นเองและอันนี้นะคะเกิดจากไอเดียของลูกค้าค่ะที่มีความรู้สึกว่าในยุคนี้ก่อนที่ลูกค้าจะเดินทางเข้ามาถึงอาจจะเป็นส่วนต้อนรับด้านในหรือว่าส่วนทำงานของพนักงานด้านในอะค่ะเขาต้องการที่จะมีสิ่งที่เรียกว่าจุดคัดกรองหรือว่ามีสิ่งที่เรียกว่าเหมือนแบบเป็นด่านแรกอาทิเช่นอาจจะเป็นจุดวางบิลอาจจะเป็นจุดเซ็นเอกสารสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำให้ลูกค้านะคะหรือว่าผู้มาติดต่อรู้สึกสะดุดมากๆนั่นก็คือทำให้มันรู้สึกว่าเอออันนี้คืออีกหนึ่ง station เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่คุณต้องติดต่อจุดนี้ก่อนด่านนี้ก่อนถึงจะเข้าไปด่านในได้ให้เหมือนเล่นเกมก็คือมันมีจุดนี้อยู่ด้านหน้านั่นเองนะคะทำให้พื้นที่ที่อาจจะเป็นที่โล่งแต่ไม่ได้กว้างมากนักไม่ได้ใหญ่มากนักทำให้มันดูมีอะไรขึ้นมาทำให้คนไม่มองข้ามที่จะหยุดแล้วก็ติดต่อที่จุดจุดนี้ถ้าคุณใช้อาจจะเป็นแค่โต๊ะเล็กๆหรือว่าเป็นมุมเล็กๆธรรมดาอาจจะเป็นจุดที่ถูกมองข้ามคนอาจจะเดินเลยเข้าไปก็ได้ค่ะและถ้าจุดคัดกรองคุณมองเห็นว่าเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะคะเคาน์เตอร์ช่วยคุณได้ค่ะที่จะทำให้คนหยุดแล้วก็มาดูนะคะว่าอ๋อตรงนี้เราต้องทำอะไรเราต้องลงทะเบียนนะเราต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะเราต้องวัดไข้นะเราต้องล้างมือนะเพราะฉะนั้นนะคะในความปลอดภัยในยุคนี้ใครจะไปคิดล่ะคะว่าเคาน์เตอร์จาก Mister Counter อาจจะช่วยคุณได้และเจ้าหน้าที่ที่นั่งอยู่นะคะก็รู้สึกว่าเออนั่งทำงานสะดวกสบายดูเป็นไม่ได้เป็นแบบเป็นมุมเล็กๆที่จัดสรรโดยที่ก่อนหน้านี้มันไม่ใช่เป็นมุมที่จะต้องทำธุระเนี้ยแต่พอเราเอาเคาน์เตอร์ไปวางอะค่ะจุดเล็กๆมุมนี้นะคะก็อาจจะเป็นมุมที่ดูดีขึ้นมาได้สะดุดตาขึ้นมาได้ไม่แน่นะคะสร้างความน่าเชื่อถือให้คนนะคะกล้ามาติดต่อที่องค์กรของเราหรือว่าในออฟฟิศของเรานั่นเองรายละเอียดเล็กๆแบบนี้เป็นสิ่งที่พวกเราใส่ใจในยุคแบบนี้นะคะไม่ใช่แค่จุดต้อนรับที่จะทำให้ลูกค้านำเงินมาซื้อสินค้าหรือว่าบริการจากคุณแต่ว่าความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้กับโรคระบาดในปัจจุบันยิ้มเชื่อเหลือเกินว่าน่าจะเป็นจุดนะคะที่สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าของคุณได้อีกหนึ่งอย่างและทั้งหมดนะคะคุณติดต่อมาสอบถามรายละเอียดกับยิ้มได้ทาง Mister Counter เคาน์เตอร์ที่ดีคือเคาน์เตอร์ที่นี่เพราะเคาน์เตอร์ของคุณคืองานของเราค่ะ หากเคาน์เตอร์เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้ชมนะคะ รู้สึกถูกใจนะคะ สามารถแคปรูปภาพ แล้วก็ทักมาสอบถามทางช่องทาง ไลน์ แอด Facebook หรือว่าโทรหาได้เลยนะคะ ยิ้มแล้วก็ทีมงานเตรียมให้คำแนะนำลูกค้าทุกท่านค่ะ และถ้าเกิดว่าถูกใจการรีวิวดีๆแบบนี้กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการติดตามนะคะ